เอาพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพาเจ้ามาจี่หรือย่างฮังผึ้งหลวงกิน โอนให้มามื้อวานมื้อก่อนนี่ ขับไกลจักหน่อยพี่น้อง แต่เสียงก็สิดีอยู่แหละ อันนี้มีทองแข็ง อันนี้ทองแข็ง ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าพี่น้อง สิ 6 โมงแล้วนี่ นี่นะ อ้นเอามาให้ เจียเพิ่นเอาไปขาย ก็ส่ำนี้ก็สิแผ่นละ 100 พี่น้อง ใส่ถุง แต่ว่าอันนี้มันฮังบ่งาม มันฮังมันดำเลยนี่ อันนี้ฮังผึ้งหลวงจ้ะพี่น้อง อ้นเพิ่นให้มา หอม ไฟก็สิเบิดแล้วล่ะ เขาจะเตรียมอุปกรณ์พี่น้อง ให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่ ฮังผึ้งหลวงจ้า นี่นะอ้นเอามาให้ ก็สิย่างกิน ย่างใส่เกลือ ใส่ผงชูรส บ่มีพริกป่น พริกป่นเขาสิเอาพริกป่นราดไปนำนี่ นี่ มาย่างกินยามมื้อแลง กับไอ้ทองแข็งเนาะลูก เด็กย่างก็บ่มีดอก ตะกี้ข้อยเห็นย่า ข้อยย่าเห็นเอาใบกล้วยมาห่อ หมูเอาใส่นี่ เอาคือทุลักทุเลแท้ เอาวางไว้นี่ก่อนเลย พี่น้องร้องปลาย โอ้ย โอ้ย มีน้ำ ทองแข็งสิมาเฮ็ดซอยแม่นี่ ปาดออกก่อน ปาดเคิ่งก่อนพี่น้อง ปาดเคิ่งก่อน มันสิเป็นนี่เป็นไป ปาดเคิ่งก่อน อันเคิ่ง โอ้ย ปาดถืกตัวมัน อร่อย เอาขาย เอาขาย อร่อยเด้อพี่น้อง เอาใบตองกัน ใบตอง โอ้ย ไฟนี่สิมอด เนี่ยก็เตรียมอุปกรณ์หาคอนเทนต์อยู่ ตัว ผงชูรสก็ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เอาคือหันหน้าบ่เข้ากล้อง <laughs> ฟ้าวพี่น้อง ฟ้าวนำไฟ ทุลักทุเลจักหน่อยเด้อจ้ะ บูก็ใส่เกลือ ของก็เห็นย่าใส่ผงชูรส ย่าบ่ใส่ฮอดเกลือ บักหล้ากินบ่ลูก ย่างสู่ลูกข้อยกิน มันกินตอ เดี๋ยวมื้อนั้นปอเอาตอมาแกะขาย บ่ได้ถ่ายสู่เบิ่ง ได้หังตอมา ตอแกะขาย มันก็กินอยู่เด้ บ่ได้ขนาด ใส่หลาย หลายบ่หลายก็อย่า ห่อบ่เบิดซ้ำบัดนี้อีพ่อ บ่ได้ห่อ บ่ได้อบใบตอง มันสุกไวๆ นะ มีแนวปักกัน โอ้ย สุดรส มันสิเฮ็ดไป เฮาเฮ็ดกินเองเนาะ เนาะ เนาะ ก่อนเนาะ ไฟสิมอดแล้วนี่ เอานี่ปิ้งเลย บูว่าสิมาปลูกต้นไม้พะนะ ยืมก่อน จี่ก่อน อบใบตองซะก่อน ได้ปิ้งบ่มีไหมพี่น้อง พี่น้องจ๋า ห่อจั่งใด๋ข้อยก็ห่อจั่งนั้นล่ะข้อย ตามสะดวกเจ้าของนั่น ใบกล้วยก็อยู่ข้างเฮือนนี่ ฟ้าวนำไฟเลยพี่น้อง ฟ้าวนำไฟจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะลูก แดดร่มลมตก ยามมื้อเว็นจี่ อัน ปิ้งบ่ได้ดอก แดดร้อนแฮง โพดโพอีหลี ที่เฮามาขาดผงชูรสบ่ได้อยู่แล้วแหละ บ่ได้หันให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็หันไปลายใหม่ ฟ้าวไหมพี่น้อง ฟ้าวนำไฟหั่นนะ ย่างแล้วหอมแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ย่าพาข้อยเฮ็ดเด้นี่ ย่าเฒ่าพาข้อยเฮ็ด เกลือเยอะๆ ผงชูรสเยอะๆ อุ้ย ของแซ่บใส่ลงไปมันหนักเกลือ สิบ่เค็มบ่หนู ห่อตามบ้าตามบอไปเถอะ ใบตองคือบ่มัดขาดแท้ ก็สิกรอบไว้ให้สาว แต่ว่าห่อยังจังห่อตามภาษานั่นล่ะ เพราะว่าได้ใส่ เพราะว่าได้ห่อใบตองมันหอมนะ เพิ่นหายคือบ่ใบตองฮองพื้นเลยเนาะ น้องเจ้า ห่อหลายๆ โอ้ เสียงสุสาสุสาแล้ว เอ้ย หอม แม่นบ่ลูก ท้องกว้างกับท้องแข็งนอนอยู่ประตู คือหญ้ากับหญ้าหยัง หญ้าขี้ดินบ่สาว มีขี้ดินใส่นำ ใส่สองอันเดี๋ยวบ่หมู่เจ้า มันอบเกลืออบหยังอะนะ ไฟก็บ่แม่นมีหลายส่ำนั้นเด้ จั่งใดวะ ใบตองกำลังหอมเด้อพี่น้อง ปิ้งทับๆ กันไป เอาใบตองไว้ ปล่อยไว้จั่งซี้แหละ ก็เปิดเบิ่ง ปิ้งทางก็ย้านบ่ทันฟืน อยู่ไฟได้ ย้านบ่สุกก่อนเนี่ยพี่น้อง ก็ย้านบ่สุกอยู่ เริ่มหอมแล้ว นี่แนวมาห่อมาหยังเนาะ ใบตองกับใบบ่งาม ใบสอยใบหนาแล้ง พอนั่นเนาะ ไปปิ้งสู่ลูกกินซะดิ ลูกแมว ของแซ่บเด้อพี่น้อง ของแซ่บเด้อจ้า ก็สิใส่ทีละอันพี่น้อง โอ้ย ผมหลายก็บ่ได้เสียละเศร้า ก็เสียว่าโชว์นี่แหละ ก็สิใส่เสียน่ะมันก็บ่เย็นไงพี่น้อง ทิ้งไว้จั่งซี้ก่อน รอก่อนเนาะพี่น้อง สิไปเล่นเกมฟรีไฟร์รอก่อนนะ รอใจเย็นๆ สิสุกซ้ำบ่ล่ะ ย้านบ่สุก อบไว้นี่เนาะพี่น้อง ก็มันปิ้นแล้ว ข้อยคือบ่ออกจากนั้น มันตั้งไปโลดเนาะ พาเบิ่งใกล้ๆ ใส่กล้องหน้าเอา เสียขาเสียมีฝ่าย เสียหากินเขาเด้เนี่ย มันข้อยสิเอาออกจากใบตองของพี่น้อง โอ้ย โทรศัพท์ก็จะแม่นบ่ดีเนาะ เห็นบ่จ้า นี่ เดี๋ยวรอมันสุกก่อนเนาะ แม่มหลุดออกจากขาตั้งแล้ว โทรศัพท์ก็ได้ โอ้ย โพดโพ อันนี้ เห็นของจอนบ่ ก็ตั้งไว้จั่งซี้ ใส่ซึ้งไว้จั่งซี้แล้ว นักเลงมาเฝ้าอีแม่ อันนี้ มันข่อยสิเอาออกจากนั้น ข่อยย้านอันผงชูรสข่อยเสียแหมพี่น้อง ข่อยรอ ข่อยกลับกล้องกันเด้อพี่น้องบัดนี้ แต่เอาส่ำนี้ก่อนจ้ะ นี่ ผู้ซอย เดี๋ยวข่อยกลับกล้องเฮ็ดใหม่ก่อนพี่น้อง พี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้แหละ นี่ดิ อันที่ใส่ก่อนน่ะเริ่มสุกแล้วนี่ อันนี้ใส่ทีหลัง ข่อยได้ดึงใบตองออกซะ เอาจั่งซี้ซะ อันข่อยหยิบซิม ท้องก่อนมองเหลียวเบิ่งหน้าข่อย อยากกินนำแม่บ่จัก นัวดี อิหยัง ปืนสิยิงไผ ท้องก่อน มันสุกก่อนนู่น เดี๋ยวแม่ให้กินเนาะ ชิมบ่ เดี๋ยวแม่ให้ชิม จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อ่ะ มึงสิกินบ่ ต้องลอกดีๆ แม่นมั่งมาก เห็นมันกำลังสวยอยู่ เอา ชิม ชิมบ่นี่ กินบ่ เอา ชิมเบิ่งดิ กินบ่ <laughs> บ่อยากเลยลูก หั่นน่ะ ของแทง พู้น ของแทงนอนสังเกตการณ์อยู่พุ้น สังเกตการณ์เบิ่งลุงสุย เดี๋ยวค่อยโตดีๆ ให้มันกิน มันกินอยู่แต่พวกโตอ่อน ต่อโตอ่อนอีหยัง นี่ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อาจารย์ไฟหม้อก่อนจะสุกซ้ำบ่จัก ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะ การย่างรังผึ้งหลวง ย่างเสร็จก็หอมก็กินเลยเนี่ย แกะกินกัน ฟืนพอซ้ำบ่ แซ่บ นี่ ผมก็สิประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ถูกแน่บ่ถูกแน่ค่ะ ที่นี่ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า รอสุกรอกินเลยจ้า